ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมวันนี้มีข่าวสารอัปเดตรายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบนะครับสำหรับที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าตลาดไทตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเปิดให้บริการหรือยังนะครับผมก็มีประกาศจากทาง ตลาดเองนะครับว่า เรื่องปิดบางตลาดนะครับเพื่อทำ Big Cleaning นะครับและมาตรการตรวจเชื้อโควิด -19 เชิงรุกนะครับผมก็ Big Cleaning ก็คือทำความสะอาดครั้งใหญ่นั่นเองนะครับผม ก็ตลาดไหนบ้างนะครับที่มีการปิดนะครับแล้วก็ตลาดไหนบ้างที่เปิดนะครับวันนี้ก็จะแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบกันไปใน คลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมเหมือนกับผมเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเริ่มกันที่ตลาดที่เปิดนะครับผมก็คือตลาดไทนะครับตลาดไทเปิดแล้วทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมว่าด้วยตลาดผลไม้ตามฤดูกาลนะครับตลาดอาหารทะเลตลาดปลาน้ำจืดและตลาดขนมนะครับของแห้งลานผัก ตลาดผักตลาดสดและศูนย์อาหาร1นะครับ ก็หลังจากที่ปิดมานานนะครับก็กลับมาเปิดให้บริการนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมตามปกตินะครับสำหรับที่จะปิดให้บริการนะครับ3วันนะครับตั้งแต่วันที่ 29 นะครับผมกรกฎาคม 2564 นะครับ เวลาเที่ยงคืน 5 นาทีนะครับถึงวันที่ 31 นะครับกรกฎาคม 64 เวลาประมาณ 23.59 น.นะครับผมเปิดให้บริการตามปกติในวันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับผมตลาดพืชไร่นะครับปิดให้บริการ 2 วันตั้งแต่วันที่ 2 สิงหา64 นะครับเที่ยงคืนถึงวันที่ 3 สิงหานะครับผมถึงเที่ยงคืนนะครับเปิดให้บริการปกติวันที่ 4 สิงหานะครับ เป็นต้นไปนะครับผมนี่คือข่าวสารอัปเดตนะครับเกี่ยวกับตลาดไทนะครับที่มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็เอาเป็นว่าตลาดผลไม้ตามฤดูกาลนะครับก็กลับมาเปิดให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมตามปกติแล้วนะครับผมยุทธพงศ์ก็อัปเดตให้นะครับตามที่ขอมานะครับผมสำหรับใครที่จะไปนะครับผมก็ขอให้ป้องกันตัวเองด้วยการใส่แมสนะครับผมเตรียมเจลล้างมือนะครับเพื่อดูแลตัวเองนะครับผมก็ด้วยความห่วงใยครับจากyutthapongchanal นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมช่วงนี้ยุทธเองก็ไม่ได้เดินทางไปตลาดนะครับก็อาศัยข่าวสารจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ สนิทนะครับส่งข่าวสารมาให้บอกยุทธพงศ์ช่วยอัปเดตให้หน่อยนะครับตอนนี้ตลาดเงียบมากนะครับมีแค่ลูกค้าประจำนะครับไม่มีลูกค้าจรส่วนน้อยนะครับที่จะไปนะครับตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมyutthapongchanal ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี